สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาปั่นจักรยานที่ East Perth ค่ะทุกคน <laughs> Thank you <laughs> เมื่อกี้มีคนเดินเดินผ่านนะคะ เห็นเราขับจักรยานมือหนึ่งถือ <laughs> ถือโทรศัพท์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมือหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าระวังนะ น่ารักมากเลยนะคะ
Come with me. Disappear. Let's go. Hollywood. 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 Come with me. Disappear. Let's go. Hollywood.
เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่เป็นสะพานนะคะ เขามี zipline ให้ขึ้นให้ขึ้นไปบนยอดสะพานนู้นนะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ เรื่อยๆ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 มาตรงนี้นะคะ เราอยากทำอยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกว่า ตั๋วแพงนะคะ คนละร้อยห้าสิบอ่ะ ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ ก็เลยได้แต่เฝ้าดู <laughs> ถ้าราคาถูกกว่านี้เราว่าคนน่าจะมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าแพงเกินนะคะ คนก็เลยไม่ค่อย ก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ ตรงนั้นมี
Let's go.
นกเป็นฝูงเลยยืนอยู่
Come
มีดำอยู่ตัวเดียวเองนะคะ นอกนั้นขาวหมด
Let's go. Hollywood. Come with me.